แชมเปี้ยนในสโมสรนครปฐมยูไนเต็ด ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ M150 แชมเปี้ยนชิพในปีนี้ครับ 2022 ถึง 2023 ครับ พวกคุณไป Thaileague หนึ่งพวกคุณไปรีโว Thaileague
เป็นเรื่องที่น่าดีใจที่ผมดีใจมากที่สุดกว่า ผมมั่นใจว่าผมดีใจมากกว่าคนอื่นๆนะครับ เพราะว่า สิ่งหนึ่งเมื่อหลาย ๆ ปีก่อน ตอนคุณพ่อผมยังอยู่นะครับ คุณพ่อพูดอยู่เสมอว่า โหน่งพาคนนครปฐมไป Thaileague ให้ได้นะลูก ณ ตอนนั้นยังเป็น Thaileague อยู่นะครับ ผมก็ได้แต่ครับครับจนคุณพ่อชายาเสียไปเนี่ย ก็จะมีวันนี้แหละครับที่ผมทำให้เขา
14 ปีสำหรับมนุษย์คนหนึ่ง คุณว่ามันใช้ระยะเวลานานแค่ไหน หากนับแต่เกิดจนโต 14 ปี เป็นวัยที่เด็กคนหนึ่ง เรียนรู้และกำลังก้าวไปเป็นวัยรุ่นและผู้ใหญ่ในอนาคต แต่ 14 ปีของทีมฟุตบอลทีมหนึ่ง มันมากกว่าการเรียนรู้ แต่มันคือความรัก ความศรัทธา จากผู้คนบนผืนแผ่นดินเดียวกัน ต่อสู้ ฝ่าฟัน จนวันที่ความฝันและความจริง มาบรรจบกันในวันนี้ จากจุดเริ่มต้นในการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโปรวินเชียลลีกเมื่อปี 1999 ต่อเนื่องมาจนทีมเลื่อนชั้นสู่ Thaileague เมื่อฤดูกาล 2006 และตกชั้นในอีก 2 ปีถัดจากนั้น ลงมาเล่นในลีกรองด้วยความมั่นใจและมีโอกาสเลื่อนชั้นอยู่แค่เอื้อม ทว่าเหตุการณ์ความรุนแรงในสนามส่งผลถึงอนาคตทีมที่ต้องหายไปเป็นเวลา 2 ปี ก่อนเริ่มต้นใหม่ในชื่อใหม่ แบรนด์ใหม่ นครปฐมยูไนเต็ด อยู่วนเวียนในลีกรองมากว่าหลายฤดูกาล ก่อนจะถูกปรับตกชั้นจากปัญหาคลับไลเซนซิ่งในปี 2017 ส่งผลให้พวกเขาต้องไปเริ่มใหม่ที่ Thaileague 4 และนั่นคือจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์หน้าต่อไป ปี 2018 การเริ่มต้นใหม่ในการสู้ศึก Thaileague 4 นครปฐมยูไนเต็ดเหลือผู้เล่นจากชุด Thaileague 2 เพียง 5 ราย นำมาโดยโชคชัยชูชัย ปราการหลังจอมเก๋า วีรวัฒน์สว่างแสงผู้รักษาประตู และเลสลี่อับบู กองกลางชาวกาน่าแข้งต่างชาติหนึ่งเดียวที่ร่วมหัวจมท้ายกับทีม พร้อมๆกับชายชาวกรุงเก่า ที่อาสาเข้ามารักษาเสือป่าราชา ชื่อของเขาคือธงชัยสุโกกี
วันที่ผมลงไปT4เนี่ยโค้ชธงอาสามาที่จะมาช่วยผม นะครับแล้วก็ทำกับผมมาจนวันนี้เนี่ยทำให้นครปฐมประสบความสำเร็จ ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นฝีมือของโค้ชธงและก็ทีมงานครับผม
จากทีมที่ตกชั้นลงมาจาก Thaileague 2 สู่ลีกล่างสุด เหลือผู้เล่นเดิมเพียง 5 ราย โค้ชธงและทีมงาน ค่อยๆประกอบร่าง โดยใช้ผู้เล่นที่แทบไม่มีใครรู้จักมาปลุกปั้น จนสามารถพาทีมคว้าแชมป์ Thaileague 4 ในฤดูกาล 2018
รางวัลชนะเลิศในรายการฟุตบอลออมสินลีกประจำปี 2561 ได้แก่ทีมนครปฐมยูไนเต็ด
ในเวลานั้นในฐานะโค้ชธงชัยทำรูปในวันที่ทีมเป็นแชมป์ Thaileague 2 เพื่อเป็นความหวังและความฝันว่าสักวันหนึ่ง จะพาเสือป่าราชาไป Thaileague ในฐานะแชมป์ลีกรองให้ได้ ด้วยขุมกำลังในเวลานั้นที่มองว่าโนเนม ทั้งเรืองชัยชูธงชัย ณัฐพลวรสุด ธีรยุทธ์งามละไม้ พุทธไสยโคเจริญเป็นต้น ปี 2019 ทีมเริ่มต้นด้วยขุมกำลังเดิมเกือบ 80% พร้อมเสริมด้วยแข้งประสบการณ์ทั้งวัชรพลช่างกรึงเหมาะ เอกภูมิโพธารุ่งโรจน์ นันทวัฒน์กกฝ้าย ทำผลงานดีอย่างต่อเนื่อง โดยสามารถคว้าแชมป์ Thaileague 3 โซนล่าง ต่อเนื่องมาถึงการคว้ารองแชมป์ Thaileague 3 ในปีต่อมา และเลื่อนชั้นสู่ Thaileague 2 โดยใช้ขุมกำลังเดิมของทีมที่เล่นมาอย่างต่อเนื่อง ปี 2020-21 ทีมก้าวเข้ามาแบบไม่มีใครคาดหวังในการเลื่อนชั้น โดยชื่อชั้นตัวผู้เล่นด้วยสไตล์ฟุตบอลของโค้ชธงและตัวผู้เล่นที่รู้ใจกันอย่างต่อเนื่อง ผลงานของเสือป่าราชา โจนทะยานจนจบพื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นในฐานะอันดับ 3 และทะลุไปชิงเพลย์ออฟกับขอนแก่นยูไนเต็ด คู่แข่งตัวฉกาจที่ตามมาด้วยกันตั้งแต่ Thaileague 4 ผล2นัดในเกมชิงชนะเลิศเสมอกันจนต้องต่อเวลา แต่ก็ไม่สามารถชี้ขาดได้ และต้องทำการยิงจุดโทษ โดยประโยคที่ว่าอย่าคลาสสิกคงเป็นสิ่งที่จดจำได้ดีสำหรับแฟนบอลทั่วไป แต่ว่าไม่ใช่กับทัพเสือป่าราชา เมื่อบทสรุปพวกเขาคือการพ่ายแพ้จุดโทษคาบ้านของตัวเอง พร้อมกับมองคู่แข่งเลื่อนชั้นไปแบบช้ำๆ
จริงๆก็เหมือนลบฝันร้ายแหละแต่จริงๆเนี่ยต้องยอมรับว่า นัดที่จริงที่3มาขอนแก่นเนี่ย ก็ความมั่นใจไม่ค่อยมากเท่าไหร่เพราะว่าคือเข้ามาทีแรกอ่ะเราก็ตั้งเป้าว่าอยากจะพานครปฐมเล่นชั้นแบบได้แชมป์มันก็สงสัยว่าทำไมปีนั้นเราได้ชิงที่3ก็เลยคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลา
สิ้นซีซั่นดังกล่าว บรรดาแข้งในทีมส่วนใหญ่ต่างโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น จนหลายทีมดึงตัวไปร่วมทีม ชนิดที่หากดูในเกมนัดชิงชนะเลิศเพลย์ออฟนัดที่ 2 กับขอนแก่นยูไนเต็ด ในบ้านของพวกเขาเองนั้น 11 ผู้เล่นตัวจริงในเกมดังกล่าวออกจากทีมทั้งหมดในซีซั่นนั้น หลายคนหวั่นใจว่าเสือป่าราชาตัวนี้จะต้องกลับไปสู่จุดที่คุ้นเคยอีกครั้งหรือเปล่า ในซีซั่นที่ผ่านมานครปฐมยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีนัก ด้วยความที่ทีมเปลี่ยนใหม่แทบยกชุด ทว่าทีมยังสามารถเอาตัวรอดจบในอันดับ 10 ของตารางคะแนน ด้วยขุมกำลังหน้าใหม่แบบโนเนม อาทิสัจพรตุ้มสุวรรณ ณัฐนันท์เบี้ยสำริด อาทิตย์เบิร์ก ณัฐธีน้อยวิไล เชิญโชว์ฟอร์มอย่างต่อเนื่อง ด้วยระบบฟุตบอลที่โค้ชธงวางรากฐานเอาไว้ บวกกับแข้งบางส่วนที่เสริมเข้ามา อาทิ วัฒนชัย สะทองจันทร์ พงษ์พัฒน์ หลิวรุ่งเรืองกิจ ปีเตอร์นอกกา และกฤษดาวงแก้ว นักฟุตซอลทีมชาติไทย กลายเป็นส่วนผสมลงตัว และช่วยกันยกระดับฟอร์มการเล่นจนประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้ วันที่เลื่อนชั้นสู่ Thaileague ในฐานะแชมเปี้ยน
ปีนี้ก็เป็นปีที่ยากนะ กับ ตัวผู้เล่นแล้วก็ อะไรองค์ประกอบหลายๆอย่าง ก็เราก็ ไงปรับแท็กติกเล่น แล้วก็สู้ละแบบตามแท็กติกเรา ก็ออกมาผลก็ดี จากช่วงแรกอะไรวะเลขแรกอาจจะไม่ค่อยดีก็ ปรับขึ้นมาเลขสองก็ทำได้ครับตามเป้าหมาย
รู้สึกดีใจนะครับ ดีใจ โหพูดความรู้สึกไม่ถูกเลยพี่ แต่โคตรดีใจครับ ก็ผม เฝ้ารอแบบ มานานนะครับ ว่าอยู่แบบ อยู่ที่นี่มาแบบ ตกร่วงตกชั้นไปก็แล้วอะไรเงี้ย แต่ผมก็อยากอยู่ช่วยให้ขึ้นT1ให้ได้อย่างทุกวันนี้ครับ ขอขอบคุณแฟนบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ตามช่วยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ก่อนที่ผมจะไปเล่นบอลชายหาดคือผมก็อยู่ฟุตบอลใหญ่นี่แหละแต่คือแค่ไปแบบท้าทายแค่ตรงช่วงที่ว่าเขาให้ไปเล่นอะไรเงี้ยครับก็เลยเราก็แบบว่า ขอไปเล่นอะไรเงี้ยก็เขามั่นใจเราก็อยากเล่นก็คือแบบ พอกลับมาเล่นมันก็โห พอยิ่งมาเป็นวันนี้ด้วยมันยิ่งแบบ พูดไม่ออกครับมันเกินฝันแล้วมันที่เนี่ยมันแค่ขึ้น Thaileague มันก็เกินฝันแล้วครับ
Now, of course, I came to Thailand, the first club in Nakhon Pathom. I've been super lucky. I have coach like Coach Chong. He let me play almost every game and find the best in me. Playing more offensively, playing as a striker, playing as offensive midfield, whatever I play, he trusts me. And my team is, of course, amazing. I come here, don't know Thai and don't know the culture, but they help me every day. So I've been so lucky.
อยากจะให้ดูว่านี่คือสิ่งที่ ทำไว้ตั้งแต่ได้แชมป์ T4 นี่นะฮะภาพนี้ทำไว้ตั้งแต่แชมป์ T4 นะฮะ เป็นภาพที่ ดูมาตลอด 4-5 ปีครับนี่คือภาพทำขึ้นมาเองสำหรับได้แชมป์ T2 ได้แชมป์ T2 มันมหัศจรรย์มากนะฮะปี 2561 โพสต์ที่หน้าเพจอันนี้คือภาพที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็ดูทุกวันมา 4 ปีไม่อยากเชื่อมันจะสำเร็จเร็วขนาดนี้ไม่อยากเชื่อมหัศจรรย์มาก
จากวันที่ร่วงตกชั้นสู่ Thaileague 4 สิ่งหนึ่งที่ไม่หนีไปไหนคือแฟนบอล ที่ให้กำลังใจมาอย่างต่อเนื่อง ในวันที่ทีมล้มจนวันที่ทีมก้าวขึ้นมาถึงจุดที่ยิ่งใหญ่ 3,000 กว่าชีวิตที่นี่ และอีกมากมายที่ชมผ่านหน้าจอการถ่ายทอดสด ล้วนสะท้อนถึงความรัก ความศรัทธาในสิ่งเดียวกัน ที่ผูกใจด้วยกันไว้ไม่มีที่สิ้นสุด จนทำให้สิ่งที่หลายคนได้เพียงแค่ฝัน บรรจบกับโลกแห่งความเป็นจริงในวันนี้
รู้สึกดีใจนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมนครปฐมตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะแบบว่าจะเป็นแชมป์หรอกครับแล้วด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างครับทั้งเพื่อนร่วมทีมทั้งโค้ชทุกอย่างครับมันเป็นใจให้กับเราก็สามารถคว้าแชมป์ได้ครับ
ขอบคุณกองเชียร์ทุกๆคนนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของนครปฐมครับครั้งนี้ขอบคุณมากจริงๆครับ
จริงๆผมว่าการที่เราลงไปT4มันทำให้เรารักกันมากขึ้นมากกว่านะครับ มันทำให้เข้าใจถึงสโมสรและก็เห็นใจสโมสรและก็รักสโมสรมากขึ้นผมว่าวันนี้ Thaileague ของวันนี้นะครับที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะมีค่ามากที่สุด